Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆหาระยะทางครับ ระหว่างจุดกับเส้นครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับพี่สอนน้องๆหาระยะทางระหว่างจุดกับจุดไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้น แล้วมีเส้นกับเส้นด้วยนะครับอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกคน นะครับ อันดับแรกครับเป็นการหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงนั่นเองครับ พี่ก็กำหนดให้นะครับ <laughs> พี่ก็กำหนดให้มีเส้นตรง L ครับ มีสมการเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ครับ ก็คือเป็นสมการเส้นตรงที่อยู่ในรูปเป็นไงครับ ในรูปแบบทั่วไป จริงไหมขวามือเป็นศูนย์นะครับ โดยที่ a กับ b ไม่เป็นศูนย์นะครับ และ pxy เป็นจุดซึ่งไม่อยู่บนเส้นตรงใช่ไหม มันต้องกำหนดให้ไม่อยู่ เพราะถ้าไม่อยู่ เพราะถ้าอยู่ปุ๊บ มันจะหาระยะทางไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้า d เป็นระยะทางจากจุด P นะครับ ไปยังเส้นตรง L นะครับ เราจะได้ว่าเนี่ย จะหา d ตรงนี้นี่ จะหา d ตรงนี้ครับ จะหา d ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ครับ หาได้จาก d นะครับ ก็คือ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ใส่ f หารด้วยนะครับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง พูดง่ายๆคือเหมือนเราเอา x หนึ่งกับ y หนึ่งครับ ไปแทนที่นะครับ ไปแทนที่ตรงนี้เลยนะครับ ไปแทนที่ตรงนี้ เออ ไปแทนที่ x กับ y ของฟังก์ชันเส้นตรงเลย แต่ย้ำว่าฟังก์ชันเส้นตรงต้องจัดรูปให้ขวามือเป็นศูนย์โอเคไหมครับ โอเคเนาะ โอเคเนาะ แล้วก็จัดให้อยู่ในรูปทั่วไป และหมายเหตุครับ ระยะทางที่เราได้เนี่ย จะเป็นระยะทางตั้งฉากที่สั้นที่สุดด้วย จริงไหม เพราะถ้าลากเราลากเส้นตรงนะครับจากจุด P มันตั้งฉาก มันจะได้ระยะทางที่สั้นที่สุดครับทุกคน โอเคปะระยะทางตั้งฉากที่สั้นที่สุดด้วยครับ จากจุด P ถึงเส้นตรง ax บวก by บวก c เนาะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ มีจุดกับเส้นและน้องก็หาระยะทางต่อ เอ๊ะ พี่ครับ ถ้าเกิดผมมีเส้นสองเส้น จะหาระยะทางระหว่างมันได้เยี่ยงไร ได้เลยครับทุกคน ได้เลยนะครับ กำหนดให้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ครับ เป็นเส้นตรงเนาะ ซึ่ง แอล หนึ่ง มีสมการเป็น ax บวก by บวก ซี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ แอล สอง นะครับ เป็น ax บวก by บวก ซี สอง เท่ากับศูนย์ครับ ระยะห่างระหว่าง แอล หนึ่ง และ แอล สอง นี่ครับคือตรงนี้ มันคือระยะทางที่สั้นที่สุดด้วยเนาะ แล้วก็ตั้งฉากด้วยจริงไหมนะครับ นี่ตั้งฉากด้วยครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ สังเกตไหมว่า A สมการ แอล หนึ่ง แอล สอง มี A กับ B เท่ากันเดะ แต่ต่างกันแค่ ซี หนึ่ง ซี สอง จริงไหมครับ จากนั้นเราจะหาการที่เราจะหาระยะทางระหว่างเส้นตรงสองเส้นได้เนี่ย เส้นตรงสองเส้นต้องขนานกัน ถ้าเส้นตรงที่ขนานกันครับ มันจะมีสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y ที่เหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะความชันมันต้องเท่ากันไงทุกคน ถ้าเราจัดสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by บวก ซี หนึ่ง เท่ากับศูนย์แล้วครับ m คืออะไรนะ m m คือลบ a ส่วน b ไงครับ เนาะ มันต้อง เป็นเส้นตรงที่ขนานกันจึงจะหาระยะทางได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกันทุกคนเป็นแบบเนี้ย งั้นเราจะหาระยะทางตรงไหนดีอะถูกไหมระยะทางระหว่างเส้นตรงสองเส้นแต่ละจุดเนี่ยถ้าเราลากเส้นเชื่อมเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันสักจุดเลยฉะนั้นมันไม่มันไม่ unique เนาะงั้นเราต้องหาระยะทาง แค่นะครับระยะทางที่เส้นตรงสองเส้นมันขนานกันเท่านั้นนะครับอันนี้คืออธิบายไอเดียเนาะฉะนั้นครับ เวลาเราหาสมการเนี่ยนะครับเวลาหาระยะทางเราก็เข้าสูตรเลยครับ ในเมื่อ a กับ b มันเหมือนกันใช่ไหมไม่ต้องเอามาคิดครับเอาแค่ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง มาคิดทุกคนนี่เอา ซี หนึ่ง ลบ ซี สอง ถอดแอปหรือไม่ก็ ซี สอง ลบ ซี หนึ่ง ก็ได้แล้วหารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองเลยครับเหมือนกับจุดกับเส้นเลยใช่ไหมแต่จุดกับเส้นเอาจุดไปแทนที่ x กับ y แต่ระหว่างเส้นกับเส้นเอาเฉพาะค่า c ที่มันต่างกันมาลบกันแค่นั้นเองครับทุกคน อ่ะเพื่อเห็นภาพนะนะครับเพื่อเห็นภาพนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับระยะทางระยะห่างนะครับระหว่างจุดลบสองลบสามไปยังเส้นตรง แปด เอ็กซ์ บวก สิบห้า วาย ลบยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ทุกคนสูตรคืออะไรนะทุกคนทวนสูตรหน่อยนะพี่ขอทวนสูตรสักหนึ่งรอบครับสูตรคือ a x หนึ่งเนาะบวกกับ b y หนึ่งแล้วก็บวกกับ c ใส่ f เนาะหารด้วย a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองแล้วถอด square root จริงไหมครับ นั้นเราก็สูตรมันคืออะไรนะเอาตรงนี้ไปแทนที่ x หนึ่ง กับ y หนึ่ง ให้หมดเลยจริงปะอ่ะใส่ไปครับงั้น d ของเราก็คือ f ของ a คือแปดเนาะแปดคูณกับลบสองครับแล้วก็บวกกับสิบห้าเนาะคูณกับ y หนึ่ง คือลบสามเนาะแล้วก็ลบยี่สิบสี่ครับถอด f หารด้วยครับแปดกำลังสองนะครับบวกกับสิบห้ากำลังสองแล้วถอด square root นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องไปคิดเลขต่อนะครับคิดเลขเสร็จสับแล้วจะได้นะครับแปดสิบห้าข้างบนเนาะส่วนสิบเจ็ดครับแสดงว่า d ก็คือห้าหน่วยนั่นเองเนาะห้าหน่วยระยะทาง แบบนี้เนาะแบบนี้เนาะเออสังเกตนิดนึงเวลาเราหาระหว่างจุดกับเส้นเนี่ยนะครับหรือเส้นกับเส้นเราต้องจัดรูปให้สมการเส้นตรงเนี่ยอยู่ในรูปแบบทั่วไปคือขวามือเป็นศูนย์เนาะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะตัวอย่างที่สองครับ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบ สิบสอง เท่ากับศูนย์ครับกับ แปด เอ็กซ์ ลบ หก วาย บวก สามสิบหก เท่ากับศูนย์ครับมีระยะเป็นเท่าไหร่เรารู้แล้วว่าเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมันต้องขนานกันถึงจะหาได้ใช่ไหมครับซึ่งสองเส้นนี้การที่จะขนานกันได้สัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y ต้องเท่ากันสองนี้เท่ากันยังถ้ายังไม่เท่าเราต้องทำให้เท่ากันก่อนนะครับแอบดูมีสี่นะครับมี สี่ เอ็กซ์ มีลบ สาม วาย อีนี่เป็น แปด เอ็กซ์ ลบ หก วาย งั้นเราจัดรูปอีกสมการเส้นที่สองก่อนเนาะโอเคนะงั้นพี่จัดรูปใหม่นะครับโดยการเอาสองหารตลอดนะถ้าสองหารตลอดปุ๊บเหลือ สี่ เอ็กซ์ ครับลบกับ สาม วาย แล้วก็บวกกับ สิบ เท่าไหร่ครับ สิบแปด เท่ากับศูนย์นั่นเองทุกคนเราจัดรูปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y เท่ากันแล้วแสดงว่าเป็นเส้นตรงที่ขนานกันเรียบร้อยแล้วงั้นเราหาระยะทางได้เลยและระยะทางนี้ต้องเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดด้วยจริงไหมอ่ะหาดีเลยครับ D เอาแค่อะไรมาคิดทุกคน D เอาแค่ C มาคิดเนาะนี่ที่มันต่างกันเนี่ยนะครับมีลบด้วยมีเครื่องหมายเอาลบเอาเครื่องหมายมาด้วยนะนะครับ อ่ะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ครับพี่เอาลบสิบสองเนาะลบสิบสองลบสิบแปดครับหารด้วย c กำลังสองครับหารด้วย a กำลังสองนั่นเองเนาะบวกด้วยลบสามกำลังสองเนาะแล้วถอด square root ทุกคน โอเคเนาะอ่ะคิดเลขหน่อยเดี๋ยวคิดเลขนะครับข้างในจะได้ติดลบสามสิบถอดแอปมาก็ได้สามสิบข้างล่างได้เท่าไหร่ครับข้างล่างได้ห้านะครับ d งั้น d ก็คือหกหน่วยแบบนี้ครับทุกคน d คือหกหน่วยแบบนี้จบเลย ดังนั้นข้อทริคนิดนึงที่พี่อยากจะให้น้องก็คืออยากให้โน้ตนิดนึงเนาะก็คืออันดับแรกเนี่ยน้องต้องปรับนะครับการใช้สูตรการใช้สูตรนะอ่ะจดหน่อยจดนิดนึงดีกว่าเนาะการใช้สูตรครับระยะระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นเนี่ยเราต้องปรับสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันครับโน้ตนิดนึงโน้ตนิดนึงเนาะ อ่ะระยะห่างนะครับอ่ะการใช้สูตรดีกว่าเริ่มจากการใช้สูตรการนะครับใช้นะครับสูตร หาระยะ ทางนะครับระหว่าง เส้นตรงนะครับ สองเส้นนะครับเราต้องนะครับอาจต้องปรับเนาะต้องต้อง สัมประสิทธิ์ครับ หน้านะครับ x และ y ของทั้ง สองสมการนะครับให้เท่ากันก่อนนะ โอเคปะเราต้องปรับให้มันเท่ากันก่อนครับเนาะเราถึงจะเอา A A เนาะมันจะได้ใช้สูตรได้เนาะเพราะสูตรเป็นอะไรครับเอาเฉพาะ C กับ ซี หนึ่ง ซี สอง มาคิดเนาะถ้าเราปรับไม่เท่ากันค่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แล้วโอเคเนาะโอเคเนาะไม่งงเนาะไม่งงเนาะ อ่ะทีนี้ครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนทุกคน เรามาต่อที่นี่ดีกว่าฝึกพลังยุทธก่อนที่เราจะจากกันครับ ขยายหน่อยนะครับเขาบอกว่าเส้นตรง L เนี่ยนะครับผ่านจุดลบสอง สามและหนึ่ง เจ็ด อ่าผ่านจุดสองจุดนี้ครับลบสอง สามและหนึ่ง เจ็ด แล้วจุดนะครับ สามลบสองห่างจากเส้นตรง L นะครับ เท่าใด จุดลบสามลบสองครับทุกคน อ่ะ น้องครับพี่ขอวาดรูปขึ้นมาเนาะอ่ะวาดเส้นขึ้นมาก่อนนะครับปึ้งนี่วาดรูปคือเส้นนะครับ ผ่านจุดพิกัดลบสอง สามอ่ะลบสอง สามอยู่ตรงนี้เนาะ ลบสอง สาม นะครับลบสอง สามตรงนี้แล้วก็ผ่านจุดหนึ่ง เจ็ดตรงนี้แล้วกันหนึ่ง เจ็ด ตรงนี้เนาะโอเคป่ะโอเคป่ะเออ เสร็จแล้วนะครับเขาถามเส้นตรง L นะอย่าลืมนะโจทย์ต้องการอยากรู้เส้นตรง L นะครับ ที่ลากผ่านจุดลบสอง สามเนาะเส้นตรง L นะครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงสี เส้นตรงที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ยนะครับมันคือเส้นตรง L ก็คือลากผ่านจุด ลบสอง สามนะครับกับหนึ่ง เจ็ด เขาบอกว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับ อืม ผ่านจุดตรงนี้เขาถามว่าจุดสามลบสองครับอยู่ห่างจากเส้นตรงเท่าไหร่ทุกคนสามลบสองอยู่ประมาณไหนอยู่ประมาณนี้เนาะสามลบสอง แสดงว่าเราต้องการหาตรงนี้จริงปะแล้วเรารู้ด้วยว่าการจะหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นแสดงว่าถ้าลากระยะทางมาแล้วต้องเป็นไงต้องตั้งฉากและเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดได้เลยจริงไหมครับงั้นถ้าเราจะหาระยะทางระหว่างเส้นตรงกับจุดเราต้องรู้สมการของอีเขียวก่อนจริงปะสมการอีเขียวเป็นสมการอะไรครับเป็นสมการเส้นตรงสูตรคืออะไรนะสมการเส้นตรงทวนหน่อยครับสูตรคือ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งถ้าใครเพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้นะพี่ก็จะแปะลิงก์ให้ข้างบนนะสำหรับสูตรหาสมการเส้นตรงเนาะเออนะครับตอนที่พี่ตอนที่เราเรียนสมการเส้นตรงไปพี่ลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะอธิบายชัดเจนมากไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับสูตรคือนี้ครับซึ่งการหาสมการเส้นตรงได้หนึ่งต้องรู้อะไรบ้างต้องรู้จุดที่ผ่านและรู้ความชันตอนนี้เรารู้เรารู้จุดที่ผ่านแล้วเรียบร้อยเนาะสองจุดนี้เลือกจุดไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ความชันงั้นเราจะหาหาความชันของเส้นตรง L ก่อนอ่านี่คือเส้นตรง L นะหา เอ็ม แอล นะครับหา เอ็ม แอล หาไงนะ delta y ส่วน delta x เนาะก็เป็นอะไรครับเจ็ดลบสามก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งลบลบสองก็กลายเป็นบวกสองครับงั้นความชันมันเป็นเท่าไหร่ครับความชันเป็นสี่ส่วนสามโอเคปะงั้นเราได้ความชันของเส้นตรง L แล้วดังนั้นนะสมการ L ครับหาสมการ L ก่อนคือนะครับสมการ L คือใส่เลยครับ y ลบ y หนึ่งเอาเรื่องจุดไหนก็ได้สักจุดหนึ่งนะพี่เอาจุดไอ้นี่แล้วกันเนาะจุดข้างบนแล้วกันนะครับ y ลบเจ็ดนะครับ y ลบเจ็ดนะครับเท่ากับสี่ส่วนสามเนาะคูณกับอะไรครับคูณกับ x ลบหนึ่งแล้วกันเออเสร็จแล้วอย่าลืมว่าเราต้องจัดรูปสมการเส้นตรงของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปคือขวามือเป็นศูนย์ครับอ่ะงั้นพี่เอาสามขึ้นมาคูณข้างบนเนาะกลายเป็น สาม วาย ลบยี่สิบเอ็ดเนาะเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบสี่จริงไหมล่ะแล้วย้ายข้างมาครับก็จะกลายเป็นอะไรอะไรเอ่ยลบ สี่ เอ็กซ์ จริงไหมบวกกับ สาม วาย นะครับลบสี่ย้ายมาเป็นบวกเนาะงั้นกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นสิบติดลบสิบเจ็ดนะติดลบสิบเจ็ดนะเท่ากับศูนย์เนาะโอเคปะถ้าไม่อยากทำให้หน้า x ติดลบก็คูณไปคูณด้วยลบก็ได้ครับก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ครับบวกสิบเจ็ดครับเท่ากับศูนย์ก็ได้เลยโอเคเนาะตอนนี้เรารู้สมการเส้นตรง L แล้วเห็นไหมเส้นตรง L คืออีเส้นนี้ครับทุกคนงั้นระยะระห่างจุด L กับเอ้ยระหว่างจุดสามลบสองกับเส้นตรง L รู้ได้แล้วจริงไหมครับดังนั้นอ่าดังนั้นระยะห่างนะครับคือระยะห่างคืออะไรครับอ่าคือคือใส่เลยครับ a คือสี่เนาะในที่นี้ x หนึ่งจะเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นสามจริงไหมเออใช้สามมามาแทนค่านะลบกับสามคูณลบสองเนาะแล้วก็บวกสิบเจ็ดครับ ติด แอปแล้วหารด้วยอะไรครับสี่กำลังสองบวกกับลบสามกำลังสองทอ square root ครับ เดี๋ยวน้องคิดเลขต่อนะครับ เดี๋ยวคิดเลขมาจะลงตัวเป๊ะที่ เจ็ด พอดีเป๊ะครับ โอเค โอเคไหมนะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือการหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นเนี่ยแน่นอนต้องปรับสมการเส้นตรงให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปจริงไหมครับ ถ้าหาระยะทางระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรง เราต้องปรับเส้นตรงสองเส้นนี้ให้มีสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y ที่เท่ากันเนาะ และระยะทางที่เราจะหาได้คือเส้นตรงที่มันขนานกัน โอเคไหมครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า อีกคลิปหน้าเรามาเจอกันเรื่องภาคตัดกรวยแน่ ๆ เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แบ่งปันสิ่งดีให้กับคนรอบตัวที่น้องรักด้วยนะครับ แล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ ติดตามพี่ได้ที่เพจว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ ที่ช่อง YouTube กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ในเพจ YouTube เอ้ยในเพจ Facebook ครับ ชื่อเดียวกันเลยครับเวลคณิตมันโคตรง่ายกด See First ได้เลยครับ พี่จะลงคลิปเป็นประจำทุกวันครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย